ข่าวแรกวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูเหล่าดาราไทยเขาเสียอาการกันหน่อยนะคะ เมื่อได้เจอกับซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกนักเตะระดับตำนานอย่าง davidbeckham ค่ะ ทำเอาเสียอาการกันหนักมากนะคะ เมื่อซุปตาร์เมืองไทยได้กระทบไหล่กับซุปตาร์นักเตะระดับตำนานอย่าง davidbeckham ที่ได้มาร่วมอีเวนต์ในเมืองไทยเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งก็มีดาราไทยที่ได้ไปขอเซลฟี่เป็นที่ระลึกเป็นจำนวนมากนะคะ เริ่มกันที่มาร์ช จุฑาวุฒิค่ะ ที่ก็เสียอาการหนักมากกับการขอเซลฟี่กับนักเตะขวัญใจ ผู้ที่ทำให้เขาเนี่ยชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากถนัดซ้ายเป็นถนัดขวาได้อีกด้วยละค่ะ ด้านนิกกี้ณฉัตรนะคะ ก็ปลื้มมากเช่นกันเมื่อได้ขอเซลฟี่ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเจ้าตัวน้ำตาคลอเบ้าเลยทีเดียวนะคะ จนเพื่อนๆต้องเข้ามาแซวกันเพียบเลยล่ะค่ะ ส่วนพระเอกหนุ่มอย่างเกรทวรินทร์ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ขอเซลฟี่แบบจัดเต็มมาอวดใน IG พร้อมกับแคปชั่นว่านอกจากมาจุที่เสียอาการหนักมากก็มีผมนี่แหละที่ก็เสียอาการเหมือนกัน ส่วนนักแสดงสาวอย่างเบสคำสิงห์เนี่ยก็เรียกว่าเก็บทั้ง footage นะคะทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอมาฝากกันเพียบเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายที่หนุ่มฮอตอย่างไบรท์วชิรวิทย์นะคะ ที่ก็ได้ขึ้นไปกระทบไหล่กับ beckham บนเวทีเลย พร้อมกับมีคลิปขอลายเซ็นขวัญใจของเขามาฝากกันด้วยล่ะค่ะ